สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ เป็น USB นะครับ มีเสาสัญญาณนะครับ ซื้อมาในราคา 173 บาทนะครับ วันนี้จะมาแกะให้ดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ เรามาแกะเลยนะครับ เรามาแกะข้างในดูนะครับว่า หน้าตาเป็นไงนะครับ อ๋อเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ในราคา 173 บาทเท่านั้นนะครับ ข้างในมีอะไรบ้างก็จะมีแค่ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ กับเสา เราจะมาลองใช้ดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็มีแผ่น น่าจะเป็นแผ่นไดเวอร์นะครับ แถมมาให้ด้วย ไว้ติดตั้ง มาลองเลยนะครับ